เปิดโผละครเย็น แฟนตาซี รีเมค เพลงหวานมาครบ ละครเย็นยังคงได้รับความสนใจจากคนดู เรียกได้ว่าตอนนี้มาแรงแซงละครหลังข่าวไปซะแล้ว สำหรับล็อตล่าสุดที่ลงจออยู่ณขณะนี้ ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย และเมื่อเป็นเช่นนั้น ทางสถานีก็เลยต้องเดินหน้าเคาะละครเรื่องใหม่สู้ศึกกันต่อ เริ่มจากวิกสามพระรามสี่มาตามนัดแล้ว กับละครรีเมคเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่ การพบกันของพระเอกกล้ามแน่น เด่นคุณงามเนตร ประกบคู่น้ำหวานภูริตา และฟากช่องวัน สามสิบเอ็ด เคาะไมโครโฟนม่วนป่วนรัก คว้ากันนภัทรมาครวญเพลงหวานสะกดใจพ่อยกแม่ยก ประชันบทบาทใบเฟิร์นอัญชสา ปิดท้ายวิกหมอชิดเอาใจคุณหนูหนูส่งมนตราตะเกียงแก้ว ภาคห้าของสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ละครฮิตในตำนาน กูนาเรตติ้งละครเย็น โดยครั้งนี้ดันกันณัฐชา รายมนเสกคาถาประกบคู่ภูมิเกียรติภูมิ สามเรื่องสามรสสนุกทุกเรื่อง คอละครเย็นไม่มีผิดหวังแน่นอน รอดูเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ